แล้ว เราก็มาเจอป่าสนที่มีรถชาวบ้าน มีตำรวจโอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ตัดหญ้าครับตัดหญ้าครับ ตัดไม้ครับ เบาๆครับเบาๆครับเบาๆครับ อ๋อเมื่อกี้เป็นรถเจ้าหน้าที่เขามาบอกครับว่าข้างหน้าจะเป็นเส้นทางที่ลำบากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคอยดูนะครับ ดูนะครับ
เดี๋ยวให้ข้างหน้าดูก่อนพี่อ้อนอย่าเพิ่งลงมาพี่อ้อนจอดรออยู่นั่นแหละ
ตอนนี้นะครับ
ทางอย่างนี้นะอ้อนสบาย แค่นี้ที่อดจะทานครับคอนเลยทางนี้ต้องการคอน
ต้องดูก่อนนะครับว่า
ขับคอนมาตลอดทางเลยเนี่ย พี่ป้อมก่อนพี่ป้อมใส่โพเขาต้องใส่ทุกคันแล้วล่ะ
ยังพี่อ้อนรออยู่ตรงนั้นเนี่ย
ตอนนี้เส้นทางจะลำบากกว่าเดิมนะครับ
ที่ให้รอไม่ใช่เหรอจะไปเที่ยว
โอเคครับ
ว่าไงครับ
นี่ทางเข้าโรงเรียนเหรอ นี่เป็นเส้นทางที่เราจะวิ่งเข้าไปนะครับ โอ้ คงลำบากเอาการน่าดูเหมือนกันครับ
12 โลครับ เราจะไปยากตอนที่ลง4 โล มันจะลงเขาไว้ครับ
อันนี้ เรากั้นไหมเรากั้น
กั้นได้ไหม
ไม่กั้นก็ได้เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวจะให้น้อง
ก็ต้องประมาณ
คันไปก่อน ที่จะไปนะครับที่ทยอยเข้าไปครับ
แต่ปัญหาคือผมกลัวเลยแน่ๆถ้าไม่มีคนนะ
ใช่ใช่
กับน้องจะอยู่
โอเค
หรือไม่งั้นก็ต้องไปดัก ไม่ได้อีก
ไม่ต้องดักตรงนี้แหละ
เขาลงมา
ก็บอกให้เขาเข้าไปทางนี้แค่นั้นเอง
เพราะมันลงเขา
เพราะมันเป็นทางลงไง
ตัวสอน ปาไปเลยเริ่มทยอยไปเรื่อยๆเมื่อจุดตั้งกลางเนาะ
เพราะว่า มีคลื่นโทรศัพท์ไหมเนี่ย
เสาไฟฟ้า
มันมีหลายคันเดียว
มีตัวอีอ่ะ
ต้นเดี๋ยวอยู่นี่
จะโทรบอก เยอะอะเฉพาะกลุ่มนี้นะ ชุดนี้เลย
ได้ป้าโทรได้
40แล้วจะมีตามอีก16
ประมาณ50 คัน
เป็น50 คันเลยเหรอครับ ป่าไม้ว่าไงบ้างครับ
ไม้ไม่ว่าไงค่ะ ถ่ายรูป
คันแรก
ของให้ปรับ
อ๋อ
แล้วอีกประมาณ45
ป้าน้อยมันมีป้ายของ
ประมาณ
ผมก็ลืม
เพราะว่าผมว่าเลยแน่ๆเพราะว่ามันเป็นโค้งหักเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วดักตรงนี้ไม่ได้ด้วยแล้วดักนู่น
ใช่เลย
เพราะว่า คนลงมาก็ไปเลยไงแล้วถ้าดักอยู่นี่อันตราย
ไปเลยเราทยอยเพราะมัน50 คันอ่ะเดี๋ยวมันจะ
แต่ถ้า12 กิโลก็ไม่เท่าไหร่ วัดอย่างเดียวได้
เป็นเส้นทางสามแยกที่เรามาถึงนะครับ ก็ การฟื้นฟูระบบนิเวศต้นน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วทางนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับแล้วก็เป็นทางลงนะครับ หน่วยจัดการต้นน้ำแม่หาดนะครับ ส่วนจัดการต้นน้ำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่16กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ ครับ ทางหลังต่อจากนี้นะครับจากรถ เบอร์05นี้จะลำบากกว่านี้อีกครับ
มันจะง่ายครับ มันจะนานเขาก็มีน้องนำทางกันครับ
จะโหดหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับ
โหดครับ
แต่รู้สึกว่าที่ตชดบอกว่ายากครับ
ยากครับใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมดูเส้นทางแล้วโหดมากๆครับ
ตอนลงเข้าโรงเรียน4 กิโลลงเนินอย่างเดียวครับแล้วยากครับเขาบอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตชดเขาบอกนะครับที่ผม
ครับผมอ๋อครับขอบคุณครับ
ไม่ทางมันก็ อาจจะไม่ดีกว่านี้แต่ทาง
เพราะว่าข้างบนนั้นมันต้องใช้เวลาด้วยเนาะ ทางไม่ดีกันครับ ใช้โค ครับ สงสารรถโอ้โหนะครับ อันนี้เกิดมาอย่างนี้เลยเนี่ย การขึ้นมาเนี่ย อันนี้มันแค่อันนี้เลยครับ เลยนี้ไปก็ไม่มีแล้วครับไม่ได้เกลียดแล้วครับ
นี่ครับ เราจะเริ่มขึ้นทางลำบากเรื่อยๆแล้วครับ พี่ป้อมนำหน้าไปก่อนเลยครับกับรถผู้นำไปก่อนแล้ว เบอร์01ครับ เราเริ่มทางลำบากแล้วครับโยกซ้ายโยกขวาแล้วครับ
พี่อ้อนผมใส่มานะเดี๋ยวผมลองดูให้
โอเค
ใส่มาเลยก็ได้
ใส่แล้วทาง เสียงเดียดมันเย่ตาวกัน
นี่ครับ เส้นทางที่เราจะไปนะครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าเบอร์นั้นจะติดลมหรือเปล่าเนี่ยนะครับ เริ่มเรื่อยๆแล้วครับ <coughs> ต้องใส่โฟวิ่งเลยครับเนี่ย
โอ้บ่ใส่ก็ได้
ได้
มันอืดว่ะบ่ใส่หรอก
นะมันอืด
ต้องใส่แล้วผม
ต้องใส่
โอเคครับโอเคครับ
แล้วรถไม่มีโฟไปได้ไงครับเนี่ย โอ้โห เส้นทางโคตรลำบากเลยครับพี่น้องครับ ดูสิครับ เหมือนทางไปนายังไงอย่างนั้นเลยครับ
กระบง
ครับว่าไงพี่แด้
ลงข่าวทางชันนะครับ
ลงทางชันแล้วมันหักศอกเลี้ยวซ้ายอ่ะมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่
นี่ครับ
แล้วเข้ามาเจ้าหน้าที่บอกต้องใส่โฟนะแล้วแต่บางคันก็อาจจะไม่ใส่
ก็ใส่โฟเลยนะโฟแสงอ่ะ
รถพี่ไม่ต้องใส่ก็ได้สบายสบาย
เข้ามาแล้วนี่ คนใส่ ครับ
แต่12อ่ะต้องใส่ดูแล้วอ่ะ
รถผมมาขับ2วิแล้วรถผมแรง
โอ้นี่ไงครับผมควรใส่ครับตรงนี้ครับ เบียดไปทางขวาครับทางขวาเลยครับทางขวาครับ ทางลำบากมากเลยครับ
ตีถ่ายแต่กล้องเนี่ย
ดูนะครับดูให้อยู่ครับ ฟังเลยครับเสียงบอทั้งเสียงภาคครับ เห็นไหมครับนี่ครับดูเส้นทางนะครับ นี่ครับฟังทางซ้ายนิดนึงก็ได้ครับซ้ายนิดนึงครับ ซ้ายนิดนึงครับแดดไม่ได้ส่องหน้าใครครับ แล้วก็ถึงฟูนะครับโอ้โหหนักใจแทนรถที่ไม่มีโฟจริงครับดูนะครับ แล้วก็ชันแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ลำบากมากเลยครับ โอ้โหนี่มันจะ เอารถหรูวิ่งในเมืองมาวิ่งในป่านี่ครับ จะไปได้ไหมครับเนี่ย
อย่างนี้ก็เป็นทางหน่อย
อ๋อข้างหน้าก็อาจจะเริ่มดีขึ้นนิดนึงครับแต่ตรงนี้แย่จริงๆครับ
มานี่ไม่ใช่ทางเลยนะพี่น้อง ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ทางอันนี้น่าจะเป็นทางหน่อยที่เราไปกันเนี่ย แสดงที่เราขึ้นมาที่ลาดยางใช่ไหม
ขวาไปครับขวาไปครับ ลายขวาครับขวาไปครับตรงนี้เป็นร่องหลุมครับโอ้
ค่อยเหมาะสมกับคณะหน่อยใช่ไหมป้าสมศักดิ์ศรี
ตกคณะป้าบุกศรีนะครับมาทางซ้ายเลยครับลายซ้ายครับ
ต้องมาพอดีเนาะ
แดดส่องหน้าพอดีเลยครับ
แดดมันส่องพอดีไง
นะครับขึ้นแล้วครับกำลังขึ้นครับ โอ้โหตรงนี้ผมว่าเบอร์65จะรอดไหมเนี่ย
เรื่อยๆครับพี่ป้อมเรื่อย
ใส่โฟมาใช่ไหม
ๆใส่ครับใส่แล้ว
ใส่ครับ
ใส่ไปหรือเปล่า3
โอ้โห ซ้ายครับมาทางซ้ายครับทางซ้ายครับ ทางซ้ายครับ
บอกว่าองค์มาองค์
โอ้จะขึ้นไหวไหมครับเนี่ย แล้วแดดก็ส่องหน้าทางทิศตะวันตกพอดีเลยครับ
โอ้ยเหี้ยยังเต็มตาเลย
โอ้โหมองไม่เห็นถนนเลยครับขนาดกล้องยังไม่สามารถเห็นได้ครับ
โอ้โห
โอ้โห ครับ ลองรอดูรถข้างหลังก่อนนะ เราจอดบนเนินรอดูรถข้างหลังก็ขึ้นมาได้ป่ะครับ
เอาตัวเองให้รอดก่อน
ดูนะครับ ลำบากจริงๆเลยครับ ผมว่าผมเดินเอาเร็วกว่ารถอีกแล้วเนี่ย2 กิโลนี่เดินได้สบายเลยเนี่ย เริ่มดีขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วครับเริ่มเป็นพื้นราบบนหลังเขาแล้วครับ โอเคครับนี่ก็เป็นพื้นราบทางดีหน่อยครับ
เบียด
โอ้โห ดูเป็นเส้นทางลงแล้วครับทีนี้ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตอนนี้โอ้โหลงโอ้โหก้อนหินครับก้อนหินครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่
ค่อยลง
เบียดซ้ายหน่อยครับเบียดซ้ายหน่อยเบียดซ้ายหน่อย เบียดซ้ายหน่อยเดี๋ยวไปนั่น เก็บก้อนหินนี่ทิ้งหน่อย
ลงไปแล้ว
โอ้ไปทาง ไล่ขวาเบียดขวาก็ได้ครับเบียดขวาจะไม่มีร่อง
ลำบากนะ
โอ้ดูแล้วจะลำบากจริงต้องมีรถนำหน้าลากนะครับ
ไม่ลำบากหรอก แต่เขาฝีมือนะ บอสชอบบอสชอบ
ดูครับเส้นทาง
ได้หนึ่งแผลแล้วครับ บอกให้ต่อกระจายไอ้03
โอ้
ชอบเลยโดนไปหนึ่งแผลแล้ว อันไหนอันไหน ฟอร์จูเนอร์ ของผมเองนะครับ รถบอสเหรอวะแย่จัง
กิ่งไม้ครับ
ใจแท้เสียไม่เห็นชนตอมาเลยเธอเลย เป็นไรไหมครับ
ดูเส้นทางนะครับ
กันจนยุบนิดหน่อยครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถึงเราได้บอกผมต่อเอา
นี่เป็นการวิ่งบนไหล่ภูเขานะครับแต่ที่เป็นเส้นทางที่
จัดไปครับผม
อันนี้ต้องหยอดนะครับหยอดนะครับหยอดนะครับ หยอดนะครับ ด้านขวามือเป็นหลุมใหญ่ครับโอ้โห โอ้โห หยอดแรงกันหยอดแรง
โอ้ข้ามาได้ไหมเนี่ย
ดู
ลองเรียกเขาได้ยินไหมคะฟอร์ดแดงอ่ะ
ปึ๊บ
มีนะเลยขามี
จะทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวดูดิ
ขวาสิขวา
6ใช่ไหม66ครับ 66 ขึ้นมายังครับ66
ขวาไปขวาไป
ดูลายซ้ายหน่อยที่เนินหน่อย
ต้องคล่อมหรือเปล่าวะ
หลุม อยู่
เฮ้ยขวาเลย
หลุมอยู่ ขวาเลย
ขวาไปเรื่อย
ขวาไปเลย
ว่าคล่อมไม่ได้
ไปคอยดูแล65คันหนึ่งที่บาสไม่ขึ้นมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ต้องคล่อม
โหนี่
ตรงนี้เข้าไป
เออ
เนี่ย
ดูหน่อยดูหน่อยเผื่อ
เห็นไหมครับเส้นทาง ขากลับอย่าได้กลับทางนี้เลยครับ
ไม่ออกไหนไม่กลับทางนี้
กลับอีกทางหนึ่งครับเจ้าหน้าที่บอกแล้วครับ
แรปเตอร์ก็ไม่มีตอไม่มีหินเลย
โอ้โหเบียดขวาเลยนะครับ
ได้
ถามผู้ใดว่ากลับอีกข้างหนึ่ง
ขวากลับไปอีกด้านหนึ่งครับ
มาระวังต่อซ้ายมือด้วยครับซ้ายมือซ้ายมือ
ทางภูสิปูถึงไป
เอออ๋อออกทางนึงใช่ใช่
เออ
เจ้าหน้าที่
นี่นะครับ
พี่เปียกคุณบอกใส่โฟนนะ
อุ้ยอะไรคว่ำอ่ะเบียดอะไรอ่ะ
ว่าอะไรกิ่งไม้
กิ่งไม้เหรอ
เหยียบ
ต่อใหญ่ซ้ายมือระวังนะครับสามสองจัดไปแล้วครับยุบไปเยอะแล้ว
ล้อเหยียบ
เฮ้ยเบา
เยอะ
โอ้
ผมดันไปให้เยอะแล้วตอนนั้นน่ะระวัง
ไปขวาครับไปขวาเลยครับขวาสุดเลยครับ
ใช่เหรอ
ขวาสุดเลยครับ
ไม่ขวาไปลงหน้าเขาโน้นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้หลุดเยอะ
ผมดันไปนะครับเสียงช้าหน่อยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณครับ
ลากขาไป
ครับโปรดใช้ความระมัดระวังเองนะครับ
ลายดูเส้นขาวนะครับไปทางซ้าย ชึบ
พี่บาส
ชึบ
ต้องดูแล65เลยนะครับ
เรื่อยๆเราไม่รีบเพราะว่าพี่อ้อนอยู่หลังเราบอกได้
บอสที่ผมเก็บสีบอสไว้ให้นะสีติดต่อเลยเนี่ย
โอ้โห
ได้ครับจัดไป
หลุมครับหลุมครับไปทางขวาหน่อยครับ เดี๋ยวขวานิดนึงครับ
สีจนน่าจะขาดเต็มเลยเนี่ย
ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับ
ไอตอนนี้ที่ครูเขามาตัดให้มึงเนี่ย
ตอนนี้ลงชันครับไปไหลขวาครับ
แดดสองหน้าพอดีเลยอ่ะมองไม่เห็นต่อเลย
แล้วแดดก็ส่องหน้าพอดีเลยครับเนี่ย
รถจุดอัตโนมัติเลยอ่ะ
ก็ตรงที่ขึ้นมาหรือเปล่าวะ
ครับ
ตรงแดดส่องพอดีเนี่ย
นั่นแหละแดดส่องพอดีนั่นแหละมองไม่เห็นอะไรเลย
ตรงที่
เขาจงมันแดดกันมันโตโยกัน
กิ่งไม้กิ่งไม้โอ้โห
ได้ครับมันเกะกะผมเลยดันเข้าข้างทางได้ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาครับ โอ้กิ่งไม้ขวางครับ โอ้น่าจะน่าดีดท้องรถเก็บก่อนไหม มันจะดีดท้องรถเนี่ย
ดีดก็ดีดไปเราผ่านไปแล้วนี่
โอ้ตรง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 ไปตรงไป ตรงไป โอ้ยตรงนี้โคตรแย่เลยครับ
ตามผมมาแล้ว
เราก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกัน
รอดเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โหตรงนี้
65ไม่ต้องติด
คอมร่องนั้นเลยครับเอาร่องนั้นเลยครับ
ล่องมาทำร่องนั่นแหละ
ตามร่องเลยครับตามร่องเลยครับตามร่องเลยครับ
ตามร่องครับตามร่อง
ตามร่องเลยโอ้โหมันจะไหวไหมครับเนี่ย
เหี้ยฝั่งนี้ติดกระไดกูเปล่าวะ
ติดกระไดนะ
บอกว่า66กับ65แยกทางกันเลยนะ
เบียดหน่อยเบียดหน่อยก็ได้เบียดขวาหน่อยขวานิดนึง
เดี๋ยวก็เบียดไปทางนู้นดี
นะ
กลัวกระไดไม่ใช่อะไรเรา ค่อยๆลงนี่
เดี๋ยวให้65 ตามพี่บาส
ขึ้นหน่อย ไปเลยครับไปเลยครับ เบียดไหมครับโอ้ยห่างอยู่ครับห่างอยู่ห่างอยู่
เดี๋ยว
ห่างอยู่
หาจอดก่อนไม่มีจอดเลย
โอ้โหห่างอยู่ครับไปเลย
มีแหกซ้ายได้มีที่กว้างอยู่นะ ตรงขอนน่ะ
ดูครับ
เอาแมสมาผูกไว้ให้แล้วค่ะแล้วก็ลุงด้อมลงไปดูลายตรงตออยู่
โอ้โหไปแล้วครับ ยอดแล้วครับ
ซ้ายต่อไปเดี๋ยวนะครับ
สองคันนั้นเขาไม่สนใจแล้วเขาคอสอย่างเดียวดูแล้วนะ
แต่แดดมันส่องตาพอดีเนี่ยไม่รู้จะเห็นถูกหรือเปล่า
กิ่งไม้ครับออกไปทางขวาหน่อยครับ
เดี๋ยวลงเนิน
โอ้โหเส้นทางเลยครับ แล้วก็หันหน้าใส่ดวงอาทิตย์พอดีพอดีเลยครับ ถ้าหันออกไปทางอื่นก็จะมองเห็นลายถนนอยู่ ยาวไปเลยครับยาวไปเลย ค่อมไปค่อมไปโอ้ กิ่งไม้อีกครับเบียดขวาหน่อย ดูทางขึ้นสิครับ มันเป็นทางน้ำไหลเลยนะมันเป็นแค่ทางรถนะเนี่ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับ ย้อนเป็นไงบ้าง โอ้โหหลุมเรือ เนี่ยค่อยๆหยอดนะไปทางขวาหน่อย
มาเลยพี่เพิ่ม
โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหเอ้ย ทางขวาเลยครับไปทางขวาเลยครับโอ้โห
พูดตรงๆไป
พอไปได้ครับ ทาง
65นั้นลากยาว
ยาวเลยอ่ะ
มาได้หรือเปล่าเฮ้ย
เขาจะมาได้หรือเปล่า
กูจะถึงลากไปก็ลากกันพังนะ
ตรงนี้ แปลกๆนะเนี่ย
ใช่ไปดูก่อนไหม
เอาตรงหลุมอยู่กลางอ่ะ
มัน
เอาไปลงไปดิ
เดี๋ยวผมลงก่อน
เพราะว่าแปลกๆว่ะ
มันไม่ได้
เออมันลึกอ่ะ
คอมหลุมคอมหลุมคอมหลุม มานี่ ไปเลยไปเลย เข้ามาเข้ามา สายเลยทีเนี้ยสายเลย สายเลยสายเลย มาเลยมาเลย ขวาเลยขวาเลย ขวาขวาขวา สาย มาซ้ายเลย ล้อขวาล้อขวา ไป พุ่งเลย
เลี้ยวเอ้ยใช่ไหม
ขวาซ้ายซ้าย ซ้าย มาเลย ซ้ายไว้ซ้ายไว้ <coughs> ซ้ายไว้ ตรงไปเลยตรงไปเลยวันหลบเลยขึ้นไปเลย
ตรงนะตรงนะ
ตรงไปเลยตรงไปเลย
เหยียบหินก้อนนี้
เบียดซ้ายไว้อย่าซ้ายไว้ ไปเลยไปเลย พุ่งเลยครับพุ่งเลย เฮ้ย ไปเลยครับไปเลย ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ โอ้30ก็กำลังตามมาอยู่ <coughs> ไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหว
ได้สักครู่สักครู่
รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับ เรากำลังถอยไปครับเรากำลังถอยไปครับกำลังถอยไปครับ พี่บาสต้องเบียดขวาหน่อยครับพี่บาสข้างซ้ายหลุมเยอะครับ เบียดขวาหน่อยครับ เบียดขวาหน่อยครับซ้ายหลุมใหญ่มากครับ แต่อย่าขวามากนะครับมันเอียงเยอะ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป อีกครับอีก
มา
มา
มาอีกมาอีก อีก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  หน่อยหน่อยหน่อย
หน่อย
พอ
เยอะยาวครับ
พอ
เดี๋ยวนะครับกำลังเกาะสเตย์กันอยู่ครับ <coughs> ตอนนี้กำลังลากกันอยู่ครับ ตรงไม้พาดนี่พอดีเลยครับ เอาละครับเริ่มดึงกันแล้วครับ ไปแล้วครับ โอเคครับไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยเลยครับเรื่อยเลย ยาวยาวครับยาว อีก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  อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง พ้นตรงนี้ก่อน มาเลย ลากขึ้นไปเลย ยาวไปครับยาวไป ไปไปไป ยาวเลยครับยาว บรรยากาศตอนแรกมาถึงครับ ดูบรรยากาศครับ โอ้โหนู่นครับ สวยงาม นี่ก็สมาชิกมาถึงใหม่ๆครับ
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นตรงกลางดึงขึ้นมา นั่นแหละ ก็ดึงอย่างนี้ที่ป๊าป๊าบอก ตรงนี้
โอ้ปั้นไม่รอกันเลย
ขึ้นรถจะตายอ่ะปั้นมันวิ่งอ่ะ มันหอบ
นี่
พรุ่งนี้เช้า
เช้าก็ไม่ได้อาบเย็นก็ไม่ได้อาบพรุ่งนี้ก็ไม่อาบ